สวัสดีค่ะ ในกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษาศาสนาวัฒนธรรมนะคะ วันนี้เรามาเจอกันในเรื่องภูมิประเทศของทวีปเอเชียนะคะ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1ค่ะ ไปเจอกันเลยนะลูกเนาะว่าเนื้อหามันจะเป็นแบบไหนนะคะ ทีนี้เรามาดูนะคะ รูปร่างลักษณะนะคะลักษณะภูมิประเทศมันจะเป็นแบบไหนนะคะ นักเรียนไปดูกันเลย มาดูลักษณะภูมิประเทศของทวีปเอเชียนะคะลูกนะทีนี้เป็นเขาบอกว่าทวีปเอเชียนั้นเป็นทวีปที่มีขนาดใหญ่นะคะ มีประมาณ 44 ล้านตารางกิโลเมตรนะลูกเนาะ เห็นไหม นะคะเป็นที่กว้างที่สุดของโลกเลยนะคะอยู่ทางซีกโลกตะวันออกของโลกนะดินแดนเกือบทั้งหมดอยู่เส้นศูนย์สูตรนะคะยกเว้นบางส่วนที่เป็นหมู่เกาะเท่านั้นนะลูกเนาะในประเทศอินโดนีเซียทวีปเอเชียของเราอยู่ละติจูดที่ 1 องศานะคะ15 ลิบดาเหนือนะคะ77 องศา 41 ลิบดาเหนือ ลองจิจูดที่ 24 องศานะคะลูก 4 ลิบดาตะวันออกนะคะถึง 169 องศา 40 ลิบดาตะวันตกนะคะซึ่งทวีปเอเชียของเรามีความแตกต่างหลายๆชนิดนะลูกไม่ว่าจะเป็นการแบ่งเขตแบ่งอะไรก็แล้วแต่ไปดูกันเลยค่ะ เพราะเหตุใดจึงมีคำกล่าวที่ว่าทวีปเอเชียเปรียบเหมือนหลังคาโลกนะคะ ก็คือเพราะมีพื้นที่ที่เป็นภูเขาที่สูงที่สุดในโลกนะคะเรียกยอดเขาเอเวอเรสต์นะลูกเนาะที่อยู่สูงสุดในโลก คือที่ราบสูงทิเบตนะคะ เรามาดูกันเลยนะคะ เขตที่ราบต่ำตอนเหนือนะคะก็จะมีดังนี้คือนะคะ ที่ราบต่ำตอนเหนือก็ได้แก่ดินแดนที่อยู่ทางเหนือของทวีปเอเชียนั่นเองเขตไซบีเรียนะลูกเนาะเป็นเขตที่ใหญ่นะคะไม่ว่าจะเป็นโครงสร้างของหินเก่าเรียกว่าแองการาซีฟนะลูกเนาะเป็นลักษณะที่มีขนาด โทษทีค่ะเป็นลักษณะที่มีขนาดใหญ่เลยนะลูกเนาะมีแม่น้ำออฟแม่น้ำเยซิเซพวกนี้นะคะที่ไหลผ่านนะคะหรือเขตที่กว้างขวางมากที่สุดนะคะก็จะมีผู้คนอาศัยอยู่ไม่ว่าจะเป็นที่ราบที่ดอนก็แล้วแต่นะคะอากาศเย็นสบายนะคะเหมาะการเพาะปลูกก็ยังไม่ได้เท่าไหร่นะลูกเนาะถ้ามันเป็นตอนเหนือมากเกินไปนะลูกเนาะ มาดูเขตที่ราบลุ่มบ้างนะ เขตที่ราบลุ่มก็คือนะคะเป็นดินแดนของลุ่มแม่น้ำต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นที่ราบและมักมีความอุดมสมบูรณ์นะคะ เหมาะแก่การเพาะปลูกส่วนใหญ่แล้วในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ของเรานะคะ หรือเอเชียตะวันใต้ด้านตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ ที่ราบลุ่มแม่น้ำวงหูก็แล้วกันนะคะยังซีเกียงประเทศจีน และแม่น้ำสินธุนะคะ แม่น้ำคงคา แม่น้ำพรหมบุตรพวกนี้ในประเทศปากีสถานนะคะ อินเดีย บังคลาเทศนะคะ แม่น้ำไทกริส ยูเฟรติสนะคะ แล้วก็ประเทศอิรักก็เหมือนกันนะคะ หรือลุ่มแม่น้ำโขงตอนล่างของประเทศกัมพูชา เวียดนามนะ แม่น้ำแดงในเวียดนามพวกนี้นะก็เป็นแหล่งที่อุดมสมบูรณ์นะคะ ไม่ว่าในประเทศไทยที่ราบลุ่มเจ้าพระยานะคะ หรืออิราวดีตอนล่างนะคะ ใน ประเทศพม่าก็เช่นกันนะคะเป็นแหล่งที่ทำให้ มีความอุดมสมบูรณ์นะคะประชากรอาศัยอยู่อย่างหนาแน่นเลยนะลูกเนาะอันนี้ก็คือเป็นบ่งบอกเป็นหลักสำคัญของ ชีวิตนะคะในทวีปเอเชียของเรานะลูกเนาะ มาดูเขตที่เทือกเขาสูงมากนะคะที่เทือกเขาสูงนะคะก็จะเป็นแบบนะคะเทือกเขาหินใหม่นะตอนกลางนะคะประกอบไปด้วยที่ราบสูง หรือเทือกเขามากมายนะคะเป็นเทือกเขาที่แยกตัวกันเรียกว่าบามินอสนะคะภาษาเรียกก็คือบามิดุนยานะลูกนะเขาเรียกว่าหลังคาโลกนะคะ ลักษณะภูมิประเทศนะคะเรามาดูกันเลยนะคะลักษณะภูมิประเทศก็คือนะคะเทือกเขานะในด้านตะวันตกนะคะที่เรียกว่านะคะ ซุมบามินอสนะคะหรือทางตะวันออกก็ ชุมเขาต่างๆหนุนหยางนะคะที่ใหญ่ที่สุดก็คือเทือกเขาเอเวอเรสต์นะแนวเทือกเขาฮิมาลัยเทือกเขาคุลุนทางด้านตะวันตกเช่นกันนะอันนี้ก็คือเป็นแหล่งสำคัญนะมีเทือกเขาที่มีความสวยงามมากมายเลยนะลูกนะไม่ว่าจะเป็นคอเคซัสนะคะหรือทางด้านตะวันออกก็เหมือนกันนะคะทางเทือกเขาสุไลมานนะคะอันนี้ก็คือหลักสำคัญทางภูมิภาคนะคะในทวีปเอเชียของเรานั่นเองนะคะ นี่ครูเอาเทือกเขาเอเวอเรสต์มาให้นักเรียนดูนะคะลักษณะที่มีความสวยงามมากเลยลูกนะน่าไปเที่ยวมากเลยนะคะดูบรรยากาศดูแล้วน่า เที่ยวจริงๆนะลูกเนาะอันนี้คือหลักสำคัญนะคะที่บ่งบอกว่านะเป็นยอดเขาที่สูงที่สุดนะคะระดับน้ำทะเล 8,848 เมตรนะลูกเนาะอันนี้คือฝากไว้กับนักเรียนด้วยนะคะ มาดูที่ราบในทวีปเอเชียก็เหมือนกันนะคะเป็นเขตแห้งแล้งนะเหมาะแก่การเลี้ยงสัตว์นะลูกเนาะอันนี้คือหลักสำคัญนะคะเป็นที่ราบสูงทิเบตนะลูกเนาะ ฝากไว้กับนักเรียนด้วยนะในทวีปเอเชียของเรานะคะที่ราบสูงทิเบตนะลูกเนาะ อันนี้ก็ริมฝั่งทะเลปากแม่น้ำที่มีความอุดมสมบูรณ์นะคะอันนี้เราภาพถ่ายที่สูงมาฝากนักเรียนนะคะเหมาะแก่การทำการเกษตรนะลูกเนาะมาฝากภาพสวยๆนะคะขออนุญาตนะลูกเนาะภาพสวยๆมาฝากนักเรียนนะคะ อันนี้ก็คือแผนที่นะคะมาฝากนักเรียนนะลูกให้นักเรียนไปศึกษานะลูกนะครูจะแปะไว้นักเรียนไปศึกษาได้นะคะ ทีนี้เรามาดูนะคะภูมิประเทศที่ราบสูงและที่ราบนะลูกเนาะ เกิดจากการทับถมของหินตะกอนจากแม่น้ำส่วนใหญ่นะลูกนะแต่ชายฝั่งทะเลที่เป็น ปากแม่น้ำนะคะที่ดินที่มีความอุดมสมบูรณ์นะลูกเนาะมันไหลมาทับถมกันเรื่อยๆเป็นดินตะกอนทำให้ปลูกพืชได้สวยงามนะลูกนะปลูกพืชขึ้นได้ดีนะลูกเนาะ เขตที่ราบสูงตอนกลางทวีปนะคะ ก็จะเป็นอยู่ระหว่างเทือกเขาหินใหม่นะคะที่สำคัญก็คือ ที่ราบสูงทิเบตนะคะมีขนาดใหญ่สูงสุดในโลกเลยนะคะที่ราบสูงยูนานในประเทศ ทางตอนใต้ประเทศจีนนะลูกเนาะและมีลักษณะเป็นแอ่งเป็น รามากันนะตากามากันนะลูกเนาะและเทือกเขาเทียนซานด้วยนะกุนลุนนะที่มีระดับน้ำนะคะ ทางทะเลนะคะมากมีอากาศแห้งแล้งเป็นแบบทะเลทรายนะลูกเนาะถ้าเป็นทะเลทรายเขาก็จะปลูกพืชอย่างอื่นนะคะลูกนะคะ น้ำไม่ค่อยมีนะลูกนะอันนี้ก็คือ ที่ราบสูงทางตอนกลางของทวีปนะคะ เขตที่ราบสูงตอนใต้และตะวันตกเฉียงใต้นะคะ ได้แก่ที่ราบสูงทางตอนใต้ของเอเชียหรือทวีปเอเชียของเรานั่นเองนะคะมีความสูงไม่มากนักนะคะระดับความสูงนะคะทางตอนกลางนะ ที่สูงเดคคานประเทศอินเดียและที่ราบสูงอิหร่านนะคะแอฟริกาที่ราบสูงอนาโตเลียพวกนี้นะคะเป็นที่ราบสูง ทาง ตอนใต้หรือตะวันตกเฉียงใต้ของทวีปเอเชียของเรานะคะ อันนี้คือประเทศตุรกีนะลูกเนาะ ที่ราบสูงอาหรับในประเทศซาอุดีอาระเบียและภูมิประเทศส่วนใหญ่แล้วนะคะจะแบ่งออกเป็น5เขตนะคะหรือทวีปเอเชียของเราประกอบไปด้วยหมู่เกาะนะคะหมู่เกาะทางด้านตะวันออกและก็หมู่เกาะตะวันออกเฉียงใต้นะลูกเนาะอันนี้คือภาพสวยๆนะคะมาให้นักเรียนดูด้วยนะคะเป็นภาพประกอบนะลูกเนาะ อันนี้คือหมู่เกาะนะคะที่มีภูเขาไฟอยู่หลายหลายแห่งนะที่ดับไปแล้วและบางลูกก็ยังฝุ่นอยู่นะคะทรงพลังอยู่นะลูกนะอันนี้ก็คือภูเขาไฟหมู่เกาะทางญี่ปุ่นนะคะไม่ว่าจะเป็นเกาะฟิลิปปินส์อินโดนีเซียนะคะดังกล่าวก็เกิดจากแผ่นดินไหวทั้งนั้นเลยนะทำให้เกิดความอุดมสมบูรณ์เหมาะแก่การเพาะปลูกเลยนะลูกนะเห็นไหมคะภาพสวยๆเลยทั้งนั้นเลยนะคะ ซึ่งมันเป็นภูเขาไฟที่มันยังทรงพลังอยู่นะลูกเนาะ บางภูเขาก็จะดับมอดไปแล้วนะคะแต่ลาวาที่มันออกมาก็มีความสำคัญกับพืชนะลูกนะเป็นสิ่งที่ ทำให้พืชพันธุ์ธัญญาหารที่มีความอุดมสมบูรณ์เลยนะลูกเนาะอันนี้ก็คือฝากไว้ด้วยนะคะเป็นแหล่งที่ดินที่อุดมสมบูรณ์นะคะเหมาะในการเพาะปลูกเช่นกัน อันนี้คือที่ราบสูงระหว่างภูเขานะแอ่งที่ราบนะคะหรือเกิดจากการยุบนะคะการแยกตัวของดินนะลูกเป็นที่ราบสูงของ ทวีปนะหรืออยู่ในใจกลางของทวีปนะคะอันนี้ก็เป็นหลักสำคัญเหมือนกันในทวีปเอเชียนะคะ ทีนี้เรามาดูลักษณะภูมิประเทศนะคะแบบทะเลทรายกันบ้างว่าเป็นแบบไหนนะคะแบบทะเลทรายนะคะก็คือทะเลทรายโกบีนะคะวางตัวอยู่ตามตอนกลางของทวีปเอเชียนะคะในเขตมองโกเลียจีนนะคะและทะเลที่มีขนาดใหญ่นะคะใน ใหญ่ที่สุดในเอเชียของเราและก็ทะเลทรายกากาลามากันนะลูกเนาะเป็นทะเลทรายที่อยู่ในแอ่งทาริมนะคะในทวีปเอเชียของเรานะคะ อันนี้ก็คือทะเลทรายอาหรับอยู่ในคาบสมุทรอาหรับนะลูกเนาะแต่นี่คือเป็นภาพภูเขานะลูกเนาะเอามาให้นักเรียน ได้ดูไม่ใช่เป็นภาพทะเลนะคะขอโทษด้วยนะลูกเนาะ เป็นภาพ background ด้านหลังเท่านั้นนะลูกเนาะ อันนี้เป็น ทะเลทรายการากุมนะซิลิกุมนะคะเป็นทะเลทรายอยู่ในตะวันตกของทวีปเอเชียนะลูกเนาะอันนี้ก็คือทางด้านตะวันออกของทะเลแคสเปียนนะลูกเนาะเป็นทะเลทรายที่มีความสวยงามแห่งหนึ่งเช่นกันนะคะ อันนี้เป็นทะเลทรายนะคะเป็นทะเลทรายอยู่ทางด้านตะวันตกเฉียงเหนือของอินเดียและทางด้านตะวัน ออกเฉียงใต้ของปากีสถานนะลูกเนาะ อันนี้ก็มีความสวยงามเหมือนกันนะคะ อันนี้ก็คือภาพแผนที่นะลูกเนาะให้นักเรียนไปศึกษาค้นคว้านะลูกเนาะครูจะแปะไว้นักเรียนไปศึกษาค้นคว้าได้นะคะ อันนี้ก็คือทะเลทรายอาหรับนะ กรุงอาบูดาบีนะลูกเนาะสวยงามไหมลูกเนาะอันนี้ก็คือภาพวิวสวยๆมาฝากนะคะ อันนี้มาดูนะคะลักษณะภูมิประเทศคาบที่เป็นคาบสมุทรนะว่ามีอะไรบ้างนะลูกเนาะอันนี้ก็เป็นคาบสมุทรอนาโตเลียอยู่ระหว่างทะเลดำทะเลเมดิเตอร์เรเนียนนะคะและทะเลอีเจียนนะคะทะเลมาลา นะคะมาลานะคะ เป็นคาบสมุทรอาหรับนะคะอยู่ระหว่างทะเลแดงทะเลอาหรับ อ่าวโอมานนะลูกเนาะอันนี้คือหลักสำคัญนะตาม คาบสมุทรเหมือนกันนะคะ อันนี้ก็คือคาบสมุทรเดียวกันนะคะอยู่ระหว่างทะเลอาหรับอ่าวเบงกอลในมหาสมุทรอินเดียนะลูกเนาะ ที่มีภาพ สำคัญนะคะเป็นคาบสมุทร แห่งหนึ่งเหมือนกันนะคะอยู่แถบทะเลอาหรับนะคะ อันนี้คือคาบสมุทรอินโดจีนนะลูกเนาะอยู่ในส่วนของเอเชียเช่นกันยื่นล้ำระหว่างทะเล อันดามันนะลูกและทะเลจีนใต้อยู่ระหว่างประเทศ อินเดียกับประเทศจีนนะคะ คาบสมุทรเกาหลีอยู่ระหว่างทะเลเหลืองกับทะเลตะวันออกในมหาสมุทรแปซิฟิกนะคะ อันนี้คาบสมุทรซานตงนะคะเป็นคาบสมุทรที่อยู่ในประเทศจีนนะลูกเนาะเป็นแหล่งธุรกิจการค้าของซานตงประเทศจีนนะลูกเนาะ เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สวยงามเป็นแหล่งที่ทำธุรกิจทางด้านการค้ามากมายเลยนะลูกเป็นเมืองที่มีทุกอย่างนะคะไม่ว่าจะเป็นสวนสนุกนะคะให้นักเรียนได้ชมให้นักเรียนได้เรียนรู้นะคะเป็นศูนย์ธุรกิจทุกอย่างเลยนะคะ คาบสมุทรคัมชัตคานะคะคือคาบสมุทรในประเทศรัสเซียนะลูกเนาะ หลักสำคัญนะคะเป็นมหัศจรรย์ธรรมชาตินะมีแหล่งภูเขาไฟนะคะ และเป็นหมีที่มีสีน้ำตาลนะลูกเนาะ อันนี้ก็คือแหล่งสำคัญนะคะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเหมือนกันนะลูกเนาะ ที่ให้ความสำคัญนะคะในประเทศรัสเซียนะคะ อันนี้ก็คือเป็นประเทศที่เป็นหมู่เกาะนะคะที่สำคัญที่สุดก็คือนะคะในทวีปเอเชียของเรามีหมู่เกาะต่อเนื่องนะไม่ว่ายาวจาก ด้านตะวันออกเฉียงใต้ไปจนถึงหมู่เกาะคุรินะคะหรือคาบสมุทรพันดาคารนะคะหรือมีเกาะเล็กน้อยนะคะขนาดใหญ่นะเป็นเกาะเดี่ยวแล้วก็หมู่ด้วยนะคะ กลุ่มเกาะต่างๆนะคะที่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวหรือให้ความสำคัญนะคะเป็นภูมิประเทศที่มีความสวยงามนะลูกไม่ว่าจะเป็นเกาะหรือเป็นทะเลเป็นอะไรก็แล้วแต่นะคะหลักสำคัญที่สุดนะคะในทวีปเอเชียเรามีสถานที่ท่องเที่ยวเยอะแยะเลยนะลูกเนาะไม่ว่าจะเป็น ภูเขานะคะหรือ ริมฝั่งต่างๆนะคะหรือแถบทะเลทรายต่างๆมีมากมายเลยนะลูกเนาะ พักสายตาภาพสวยๆนะลูกเนาะอันนี้ก็คือเกาะมันดิฟนะคะในมหาสมุทรอินเดียนะคะเป็นภาพที่สวยงามที่สุดเลย อันนี้ก็คือสถานที่ท่องเที่ยวรามาพัฒน์เป็นเกาะนะคะทางด้านตะวันตกเฉียงเหนือนะลูกของเกาะปาปัวนะคะประเทศอินโดนีเซียนะลูกเนาะอันนี้ก็เป็นแหล่งสำคัญเหมือนกัน สวยงามมากเลยนะคะ การแบ่งเขตภูมิภาคทวีปเอเชียนะคะ เรามาดูกัน อันดับแรกก็คือเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะคะแบ่งออกเป็น 11 ประเทศนะไม่ว่าไทยมาเลเซีย สิงคโปร์บรูไนฟิลิปปินส์อินโดนีเซียพม่าลาวกัมพูชาเวียดนามติมอร์เลสเตด้านตะวันออกนะคะอันนี้เขาเรียกว่าเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะลูกเนาะอย่าไปจำสับสนในเอเชียอาเซียนของเรานะลูกอาเซียนของเรามี10ประเทศเท่านั้นนะคะไม่มีติมอร์นะคะถ้าเป็นเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มี11ประเทศนะคะจำให้แม่นเลยนะลูกเนาะ กลุ่มที่2ก็จะเป็นนะเอเชียตะวันออกนะประกอบไปด้วย6ประเทศ2เกาะก็คือจีนไต้หวันมองโกเลียเกาหลีเหนือเกาหลีใต้ญี่ปุ่นเกาะฮ่องกงเกาะมาเก๊านะลูกเนาะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สวยงามมากเลยนะคะ นะคะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวของประเทศจีนนะลูกเนาะ อันนั้นถ้าเราโตขึ้นนะคะเราก็ไปศึกษาเรียนรู้ได้เลยนะคะไปเที่ยวได้เลยนะคะ3เอเชียใต้นะลูกประกอบไปด้วย8ประเทศนะคะได้แก่อินเดียบังคลาเทศปากีสถานอัฟกานิสถานเนปาลภูฏาน ศรีลังกามันดีฟนะลูกเนาะ อันนี้ก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวเหมือนกันนะคะเป็นประเทศที่มีความสวยงามนะลูกเนาะ4เอเชียตะวันตกเฉียงใต้ประกอบไปด้วย17ประเทศนะลูกเนาะ มีซาอุ อาระเบียเยเมนเหนือเยเมนใต้โอมานอาหรับจาการ์ตาคูเวตบาห์เรนอิรัก จอร์แดนซีเรียเลบานอนอิสราเอลอิหร่านตุรกีไซปรัสนะลูกเนาะอันนี้ก็เป็นประเทศที่อยู่ในแถบนะเอเชียตะวันตกเฉียงใต้นะลูกเนาะ 5 เอเชียกลางนะซึ่งประกอบไปด้วย 7 ประเทศนะคะคาซัคสถาน โอเบกิสถานนะคะ เติร์กเมนิสถาน คากิสถานนะคะ ทาจิกิสถานนะคะ จอร์แดน อาร์เมเนีย อาเซอร์ไบจาน นะลูกเนาะ อันนี้ก็คือ 7 ประเทศนะคะในกลุ่มเอเชียกลางนะคะให้เราไปศึกษาค้นคว้าได้นะลูกเนาะ ว่าแต่ละประเทศเขามีลักษณะยังไงนะคะ อันนี้ก็คือนะคะการบ้านสังคมของเรานะคะลูกเนาะ อันนี้ก็คือหน้าตานะคะหนังสือเรียนของเรานะคะถ้านักเรียนยังไม่เข้าใจนักเรียนก็กลับย้อนไปดูคลิปของครูอีกครั้งหนึ่งนะลูกแล้วก็ มาทำการบ้านนะลูกนะไม่ยากนะลูกเนาะ สู้ๆนะคะในช่วงนี้นะคะ ถ้ายังไม่เข้าใจอีกนะคะก็กลับย้อนมาดูในหนังสือของเราได้เลยนะคะ แล้วก็ทำส่งนะลูกเนาะ คือตัวอย่างการทำใบงานกรณีที่ปริ้นไม่ได้นะลูกไม่มีเครื่องปริ้นนะลูกเนาะ นักเรียนก็ทำใส่สมุดก็ได้นะลูกใส่ใบงานนะคะส่งทางคัดรูมนะลูกเนาะ วันนี้นะคะให้นักเรียนศึกษานะคะค้นคว้าถ้าไม่เข้าใจก็ย้อนกลับไปดูคลิปของครูอีกครั้งหนึ่งนะลูกเนาะ อันนี้ก็คือการบ้านส่งด้วยนะคะทางคลาสรูมนะคะก่อนจากกันวันนี้นะคะนักเรียนรักษาสุขภาพนะลูกเนาะดูแลตัวเองนะคะสวมแมสก่อนออกจากบ้านนะลูกเนาะ เว้นระยะห่างล้างมือบ่อยๆนะกินอาหารสุกใหม่ๆนะลูกช้อนกลางนะลูกเนาะ เจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะสวัสดีค่ะ